วัดเนี้ยโอ้โหรับผิดชอบทุกอย่างหมดใช่ไหม
อืมครับ
ลงมาทั้งน้ำทั้งท่า
โอ้เนี่ย
ห้องน้ำน้ำหนึ่งน้ำน้ำ
น้ำจากบนเขา
เปิดรูระบายรูระบายอากาศ
ต้องต้องเปิดนะครับ
ถ้าถ้าไม่เปิดจะมาสาย
อ่าหยุดโอเคหลวงพ่อนิมนต์ต่อครับก็
โอกาสนี้ยากมากนะยอมเลยถ่ายถ่ายถ่ายได้
ครับ โอ้เดินลุย ป่าลุยเขา
แย่ที่ว่าไปทำเนี่ยแหละไปตำแย
ถ่ายตรงนี้อยู่ตรงนี้ไปดูมันจะแบบ
ใบตำแยใบตำแย
มันเป็นใบเหมือนใบกับมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็มีหนาม
ใบตำแยนี่เขามาจิ้มผักจิ้มน้ำพริกกินปลาทูอร่อยดีใช่ไหมเออเนาะ
เออมันคันไหมอะ
ไม่คันครับพระอาจารย์
เหรอ
ไม่คันเหรอ <laughs> กินแล้วพูดไม่หยุดเลยกันเนี่ยคัน
เฮ้ยเอานั่นมาด้วยเหรอนะมามามาเฮ้ยผู้จัดการใหญ่มาเที่ยวป่า
ผู้จัดการปีโน่มาแล้วเดี๋ยวไปกินหัวปลีต้ม
โอ้
มามาไปเที่ยวกัน
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นยืนอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้เรียก
ผมรีบวิ่งตามมาแทบตาย
มามามาถึงนี่หายเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยดีไหมพี่วิ่งมาเหนื่อยแน่
โอ้ สนุกมาก
กำลังขึ้นกอไผ่โย
เยี่ยมเลยครับอาจารย์
กอไผ่กำลังอีขึ้น
เนี่
พาเที่ยว
เนี่ยพื้นที่เขตอุทยานเนี่ย
ยเดี๋ยวไปถึงถ้ำอาจารย์แล้วเยี่ยมเลยเฮ้ยนั่นดอกอะไรวะนั่นสีแดงสวยนะดูเลยเหมือนหงอนไก่เลย
ไอ้น้องไอ้มีน้ำไหมพระอาจารย์โทนะน้ำ
ใช่พระอาจารย์สีแดง
นั่นเนี่ยจิ้มน้ำพริกกินอร่อย
โคตรน้อยอะ น้ำโคตรน้อยอะ
จิ้มน้ำพริกกินได้ด้วยเหรอ
อืม
โอเคโอเคน้ำขวด